มาเลยค่ะกับรุ่นที่ขายดีนะคะ เรือธงเรือใบเรือสำราญของ Ford นะคะ คือรุ่นนี้เลย Ford Ranger XLT ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เป็นออโต้ หก สปีด รุ่นนี้ยอมรับเลย ยอมรับจริงๆ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในบรรดาของรถ Ford กระบะเลยนะคะ สวยมาก XLT เอกลักษณ์ของเขาเลยนี่กระจังหน้าโครเมียมเลยนะคะ สีสันจัดเต็ม รถแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะคะนี่น้องโอมซูมมาเลยค่ะ ตัวกันชนหน้านะคะ แนบสนิทมิดสหายนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีเยิน รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นตัว Ranger XLT สองจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด แต่จดทะเบียนป้ายแดงปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปยนโฉมรอบคันกันนี่สวยงามอร่ามแท้ไฟหน้านะคะ ไฟตัดมงตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อย ไฟหน้าออโต้นะคะ ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาเรียบร้อยนี่สังเกตเลย XLT นะคะ จะเป็นโครเมียมเห็นไหมคะ กระจังหน้าโครเมียม ไอ้ครีบนี่โครเมียม กระจกมองข้างโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงด้านปลายนะคะทำให้สังเกตไฟเลี้ยวได้ง่ายขึ้น มือจับก็โครเมียมนะคะอ่าตัวนี้เป็นตัว Minor Change โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถสวยมากไม่มีริ้วรอยเลย นี่ฝาถังน้ำมงน้ำมันนะคะ สวยงามอร่ามแท้ ออกป้ายแดง แปดแสน เก้าแสน เลยนะคะ รุ่นนี้ กระบะท้ายใหญ่เวอร์นี่กระบะนะคะ ยกสูงลึกกว่าเดิม กว้างบรรจุของได้เยอะสังเกตจากซุ้มอ่าซุ้มล้อได้นะคะ เห็นไหมคะ ดูได้เลยเส้นฝาท้ายนะคะ สวยงามไม่เคยมีใครมาสะกิดตูดนี่รถเดิมเม็ดเอาเม็ดอาร์คแต้มสีอยู่ครบหมดเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เปลือกเดิมบางเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คกลมสวยดูต้องดูทั้งสองฝั่งนะโอม ฝั่งซ้ายเลยจ้ะ เอ เค คาร์นะคะ การันตีรถสวยไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ เช็คประวัติได้ซื้อขายรถทั่วประเทศ เอกสารพร้อมโอน เช็คศูนย์ให้ทุกคันก่อนส่งมอบนะคะ สุดยอดเลยอะโคตรแข็งแกร่งนะคะ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังที่มาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายสังเกตเห็นไหมคะ เขาจะเป็นโครเมียมเข้ากับตัวมือจับและกระจังหน้าของเขา ถ้ารุ่นนี้ถ้าลูกค้าที่ชอบแต่งนะคะ เอาไปแต่งเลิศเลิศเวอร์ มาดูค่ะ คาทรงคาซี ตัวคาซีนะคะ สวยใหญ่บึกบึนทำให้ช่วงล่างเขานิ่มนะคะ สมรรถนะดีวิ่งนิ่มมากนะคะ เป็นคัสซีที่ขึ้นมาชิ้นหล่อรูปชิ้นเดียวไม่มีประกบไม่มีตัดต่อนะคะ สวยเวอร์อ่ะ มาดูภายในกันนะจ๊ะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะเอ้ยเบาะนะ ขอโทษด้วยค่ะ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รุ่นนี้หรือว่าลูกค้ามีแผนที่ตั้งงบดาวน์ก็ได้นะคะ คันนี้ให้พิเศษไปเลย ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ห้าเก้าห้า นะคะ ลูกค้าค่ะ รถสวยไมล์แท้ ไมล์วิ่งหลักหมื่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันน้องโอมว่าไมล์วิ่งเท่าไหร่แล้วเนาะ ไปเปิดดูข้างในเลยค่ะ คือถ้าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะ สมาชิกในบ้าน body แบบ แบบ body อยากนั่งสบายอะไรเงี้ยแนะนำเลยแบรนด์ฟอร์ดนะคะ มันนั่งสบายมาก เพราะว่าเขาทั้งกว้างแล้วก็สูงนะคะ สมรรถนะจัดเต็มเลย แอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมอเตอร์ผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะคะ เป็นตัว e-pass นิ้วเดียวก็หมุนได้น้องโอมลองทำซินิ้วก้อยนิ้วก้อยน้องโอมนิ้วก้อยซิหักนี่น้อง
นิ้วหัก
อันนี้หักแอร์มันเบามากนี่เห็นไหมอ่า รุ่นนี้มีบลูทูธนะคะ แล้วก็ cruise control เรียบร้อยนะคะ สามารถควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้เรียบร้อย เลขไมล์เท่าไหร่ครับน้องโอม
สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ
ไมล์วิ่งแค่
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ฟังไม่ผิด รถสวยสภาพดี รถประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะ สังเกตจากอะไร เยงขึ้นไปมุมบนเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ มีตัวเข้าระยะศูนย์อะไรเรียบร้อยนะคะ สวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าฟอร์ดอะค่ะ การ maintenance ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ การเข้าศูนย์เนาะ จะเข้าศูนย์ทุกรอบ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปี เพราะเขาใช้น้ำมันสังเคราะห์ร้อยนะคะ อ่า สวยงาม นี่มีมีเกียร์แบบสปอร์ตนะคะ ปรับลบเกียร์ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาเน้นความปลอดภัยรถฟอร์ดอะเวลามีปัญหาอะไรทุกสิ่งอย่างระบบไฟตัดปุ๊บ เปิดจากข้างในออกข้างนอกได้ทุกบาน ย้ำอีกทีนะคะ ฝากไว้ด้วยกับคันนี้ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที เครื่อง สองพันสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะคะ เจ็ด ปี ค่างวดเพียงแอบดูปักกระตือนก่อน เก้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ไม่ต้องพกเงินมาเดี๋ยวแถมประกันชั้นหนึ่งให้เนาะ ไปไปดูห้องเครื่องนะจ๊ะ ดับเครื่อง แอร์เย็นเวอร์ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้แบรนด์ที่แบบนอกเหนือจากแบรนด์ตลาดนะคะ ตัวนี้เลย ขายดีดีเวอร์เลย จะบอกให้ มาเร็วไปเร็วนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นโช้คค้ำโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลย ห้องเครื่องก็ดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ หัวน็อตสวยเหลี่ยมไม่มีการถอดฝากระโปรงออกมาทำเลยนะคะ นี่ สวยงาม อ้าวดูขอบเลยค่ะ นี่สวยเดิมมาก เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะคะ อะไหล่แท้เดิมศูนย์เลย เนี่ยพวกแต้มสีพวกนี้เห็นไหมคะ ไม่เคยถอดอะไหล่เลย คือตรงเดะเลย ถ้าเป็นการแกะการเปลี่ยนนะคะ แต้มสีพวกนี้จะไม่สวยแบบนี้แน่นอนนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะรถต้องดูทั้งทุกฝั่งนะคะ เมื่อกี้เราดูท้ายมาแล้วดูข้างมาแล้วเนาะ มาดูข้างหน้ากันตรงท่อนะคะ เห็นไหมคะ ตัวกิ๊บตัวนี้ยังไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่ ตัวเลขบาร์โคงบาร์โค้ดนะคะ ชัดเจนสวยงาม ทุกคันก่อนส่งมอบลูกค้าเรา recheck ที่ศูนย์ให้นะคะ เราจะให้พี่ๆที่ศูนย์ฟอร์ดนะคะ จัดการ recheck พวกของเหลวอะไรให้นะคะ แล้วก็ เอ เค เราจะเช็คช่วงล่างระบบไฟระบบแอร์แบตเตอรี่ให้เรียบร้อย
มีคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ครับแม่
อะไรครับลูก ลูกคนไหนเนี่ยลูกเยอะนะคะ ช่วงนี้ น้องนาที่ถึงจุง นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับรถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะคะ หรือว่าคันนี้เรามีโปรให้ สองหมื่น ลูกค้าจะมาเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอามาเป็นส่วนลดก็ได้ หรือ ไม่เอาละ อยากได้เป็นชุดแต่งก็ได้นะคะ เอา สองหมื่น มาเปลี่ยนเป็นของแถมชุดแต่งก็ได้ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ลูกค้าเอามาเป็นเงินกลับบ้านก็ได้ค่ะ สนใจเงื่อนไขไหนทักมาเนาะ ไปคันนี้เรียบร้อยแพลนพี่บึ้มของเรา ตัว Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ รุ่นนี้แบบสวยอะ่ะ เอาจริงๆนะคะ ถ้าถูกหวยวันนี้จะซื้อคันนี้แหละ ไม่ถูกไม่ซื้อนะคะ ไม่มีเงินผ่อน <laughs> นะคะ กับน้องเทาแลมโบของเราเป็นรุ่น Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวเครื่องยนต์ สองพัน ตัว Bi-Turbo โฟร์ Wheel นะคะ นี่ดูไปเลยจ้ะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ สิบ สปีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกครึ่งระหว่างตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัว Limited แล้วตัว Wildtrak แล้วก็ Raptor อู้ยำมากับตัวนี้เลยออกศูนย์ล้านกว่าบาท แกงโฮน้องแกงโฮของพี่ แต่เลิศโชคฟ็อกได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ และได้ชุดแต่งของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Body ได้เป็นของ เอ็กซ์ แอล ที ภายในเป็นของ Limited อ่า ไม่เชื่อลองไปเทียบดูได้ จบในคันนี้คันเดียวเลยนะคะ ด้วยกระจังหน้าสีเดียวกันกับ Wildtrak นี่ Wildtrak ของเขาจะเป็นสีดำกาไฟเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีกาไฟ ก็สีออกมาหินนะคะ ก้อนหินอะเออ สีดำ แวววาวนะคะ สวยไม่มีตำหนิไม่มีที่ติสำหรับลูกค้าที่อยากได้สี่ประตูโฟร์ คันนี้มันงามพี่ลี่พี่ไลมากๆเลยค่ะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ สวยแนบสนิทมากเลย สนิทยิ่งกว่าเพื่อนข้างบ้าน ยิ่งกว่าป้าข้างบ้านก็กันชนหน้าคันนี้แหละค่ะ สวยงามมาก <laughs> ตากล้องหัวเราะ คิ้วนะคะ คิ้วล้อนี่คิ้วล้อเป็นสีดำกาไฟสีเดียวกันกับกระจังหน้าเลย มา ตัวนี้เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ Bi-Turbo นะคะ Bi-Turbo ไม่ได้เป็นตัวของแต่งนะคะ ของแท้จากศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นสีดำกาไฟมากับกระจกมองข้างเนาะ สวยงามไม่มีริ้วรอย ไม่มีตำหนิไฟไม่เลี้ยวไม่ร้าวนะคะ อ่า มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกมองข้างให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม push start แล้ว และที่สำคัญตัวนี้ กันชนด้านข้างเห็นไหมคะ เป็นรูปทรงแบบใหม่ไซส์ลุยคุยไม่มากนะคะ ตัวนี้แล้วอีกอย่างเขาพ่นนะคะ เขาพ่นทรายกันริ้วรอยได้นะคะ แข็งแกร่งแข็งแรงมากเป็นรอยยากมากนะคะ เขาได้ไอเดียมาจากแรปเตอร์ เห็นไหมป้องเหล็กเลยนะคะอ่าเราสังเกตนะคะ ตัวนี้ได้ roll bar เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ มาแล้วเรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่รับเหมาก่อสร้างหรือว่าใช้งานนะคะ บรรทุกของตัวนี้แข็งแรงแน่นอนเลย มันไม่ได้เป็นแบบไฟเบอร์นะคะ เป็นแบบเหล็กเลยนะคะ แข็งแรงนะอ่าตัวล้อเห็นไหมล้อเป็นสีดำเงาพ่นออกแบบกราไฟต์อยู่แล้วนะคะ นี่ดำเงาเรียมบำมับคาซีสวยดำไร้ตำหนินะคะ ช่วงลงช่วงว่างคลิปเดี๋ยวให้น้องโอมส่องเข้าไปนะคะ ส่องเลย ซูมไปเลย ไม่สวยตรงไหนแคปมาเลยค่ะ แล้ววงมาเลย มาเดี๋ยวเราจะส่องช่วงล่างไปด้วยกันนะคะอ่าสาดส่องช่วงล่างไปเลยค่ะน้องโอมเห็นไหมคะ ตัวเพลายังสวยกิ๊บเลยแต้มสีถ้าสังเกตนะคะ แต้มสีเพลายังสวยงามอลามแท้มาก แล้วโช้คถังน้ำมันเห็นไหมคะ ถังท่อเอยอะไรเอยสวยเอี่ยมนะคะ ไม่ต้องห่วงมาดูรถกับ เอ เค เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ขึ้นฮอยให้นะคะ ขึ้นลิฟต์ดูช่วงล่างด้วยกันไปเลย หรือเพื่อความสบายใจไปเที่ยวที่ศูนย์ได้ เราเข้าศูนย์ให้เลยนะคะ เช็คสภาพเช็คประวัติก่อนตัดสินใจได้ค่ะ จะมีกันชนหลังที่สีเดียวกับกันกันชนหน้ามือจับนะคะ ตัวแก้มข้างเนาะอ่ามีสีเหมือนกันแล้วมีเซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วเรียบร้อย ยนชมหน่อยซิกระบะท้ายของน้อง นี่สวยงามอร่ามแท้เช่นเดิมเช่นกันนะคะ ตัวกระบะ liner ท้าย สวยเอี่ยมอรไทยนะคะ นี่มามาดูเส้นยาแนวด้านหลังสิเห็นไหมคะ เส้นเดิมเลยนะคะ ถ้ารถโดนจ้าเอเบบีตรงฝาท้ายมานะคะ ตรงนี้มันไปหมดแล้วนะคะ แต่เนี้ยยังสวยงามอีกอย่างหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ นี่ด้านข้างเห็นไหมคะ ดูรถกระบะนะคะ ต้องดูให้ครบให้พร้อมนะคะ นี่แต้มสีเห็นไหมคะสวัสดีประแจหมุนปุ๊บหมุนกลับก็จะไม่ตรงแบบนี้นะคะ นี่ตรงตรงแต้มเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คสวยนี่เห็นไหมคะ อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะแกะเปลี่ยนเนาะถ้าเวลาโดนอะไรมาเขาจะไม่โป๊สีไม่ทำสีแล้วนะคะ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้จะไม่สวย ดูต้องดูสองฝั่งให้เหมือนกัน ลูกที่เกิดจากแบบฝาแฝดนะคะ ต้องเหมือนกันนะคะทั้งสองฝั่ง เห็นไหมคะ นี่สวย ไม่สวยตรงไหนบอกได้เลย เส้นสลิงเห็นไหมคะรถใช้งานหนักๆหรือใช้งานนานๆพวกนี้มันจะเปราะบางไปหมดเลย แต่เนี้ยยังสวยกิ๊บเลย ตัวนี้ได้เข้าไฟหน้าไฟท้ายนะคะ เป็นดำด้านมาแล้วเรียบร้อย ใส่แล้วดุดันมากนะคะ เข้ากับตัวคิวเลยไปเดี๋ยวเราลองดูข้างในกัน ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ จะแลกด้วยอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ จะสับเปลี่ยนไปกับตัว Kevlar นะคะ เป็นชิ้นหนัง Kevlar น้องอมชี้ด้วย Kevlar แล้วก็เป็นหนัง Alcantara เห็นไหมคะ ลูกครึ่ง เห็นไหมได้หมดเลย สวยงาม เบาะสวย เบาะเดิมโรงงานนะคะตัวนี้ มันจะอารมณ์แบบ Limited เอ่ย Wildtrak เอ่ย Raptor เอ่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ราคามันจะไม่สูงเท่ากับตัว Raptor ตัวนี้ นี่นะคะ แต้มสีน้องโอมน้องโอมให้ดูตรงนี้ รถที่โดนด้านข้างมา ตัวแต้มจะไม่สวยแบบนี้นะคะไอ้นี่สีย้อนไปเห็นไหมอ่าตัวนี้นะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ลองสตาร์ทสิ ว้าว เสียงแบบรอดมาก จึ้งที่สุดค่ะพ่อ นะคะ อ่ะเตือนเตือนน้ำมันอย่าดูนะคะ ให้ดูอย่างอื่น ให้กดตรงนี้ โอเค ไม่ต้องเตือนเดี๋ยวเติม <laughs> ปัจจุบันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ห้าหมื่นหลักร้อยเนาะใช่ไหมอ่า ห้าหมื่นหลักร้อยนะคะ ไม่สวยเลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่ง ห้าหมื่น ถือว่าวิ่งโอเคเลยนะ แล้วก็มีตัว cruise control เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีตัวควบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเรียบร้อย เออควบคุมความเร็วกับ cruise control ก็เหมือนกัน ต่อบลูทูธได้ นะคะ สมองเริ่มไปแล้ว delay แล้วนะคะ นี่ สวยงาม เจ้าของเดิมติดกล้องบันทึกมาด้วยนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังอันเนี้ยเราเช็คให้แล้วติดให้ไปเลย ไม่มีการถอดนะคะ อ่า ให้ไปเลยของอะไรที่ติดรถมาให้ไปเลย เดี๋ยวแถมตากล้องแถมเซลล์แถมพี่ฮิมไปหมดเลยนะคะ <laughs> หน้าจอเห็นไหมคะ หน้าจอเขาว่าถ้ามองแวบๆเห็นไหมคะ Raptor ชัดๆเลยค่ะ เห็นไหมหน้าจอก็ touch screen นะคะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ เกียร์สิบ speed สังเกตเลยหัวเกียร์จะมีบวกลบน้องโอมดู หัวเกียร์จะเป็นบวกลบเห็นไหมคะ แล้วก็มีตัวปุ่มปรับ four นะคะ เรียบร้อยมาเลย คือฟังก์ชันทุกอย่างคืออารมณ์ Raptor แต่แค่เปลี่ยนโหมดในการขับขี่ไม่ได้เฉยๆนะคะ คือคุ้มอ่ะตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ให้ไปเลยกับราคาอยู่ที่ฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะคะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ดูหน้าเว็บให้พี่อีกทีสิ น้องแอดมิน พี่กลัวขายผิดราคา ออกสู่ล้านกว่านะคะ แต่ เอ เค ไม่ขาย เอ เค ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็แถมประกันชั้นหนึ่งให้ ให้โปรเหมือนคันนั้นเลยนะคะ สองหมื่น เลือกเอาเป็นอะไรก็ได้นะคะ ด้วยความสบายใจบางคนนะคะ ไม่เคยใช้แบรนด์ Ford อยากเอาเป็นแพ็กเกจซ่อมศูนย์สองปีก็ได้นะคะ เข้ามาคุยกันอยากได้โปรไหนเดี๋ยวหลิวให้เซลล์ที่น่ารักน่ารักทุกคนนะคะ โดยเฉพาะหลิวดูแลให้นะคะอ่าชมรถต่อเลยชมพี่ไปไปค่ะ <laughs> แต่ถ้าอยากได้รถต้องมานะคะ มาหาต้นหลิวได้เนาะตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหมจุดขายของเขาอ่ะ คือมันขับขี่ง่ายนะคะ ถ้าคุณผู้ชายบ้านไหนแบบอยากอยากได้รถดุดัน แล้วแบบกลัวพี่ผู้หญิงไม่อนุมัตินะคะ บอกข้อดีไปเลยผู้หญิงก็ขับได้นะตัวเองอะไรอย่างนี้ ขับง่ายด้วยนะคะ มุมมองก็ดีเห็นไหมคะ มุมมองรอบรถคือแบบเห็นได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ นี่ขับแบบโอเคกว่ารถเก๋งคันเล็กๆอีกต่างหากนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ และช่วงนี้ได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เช่นกันค่ะ ค่างวดถ้าฟรีดาวน์นะคะ ในราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น เนาะ หรือจัดเต็มฟรีดาวน์โปรโมชั่น สองจุดเก้าเก้า ช่วงนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทเองค่ะนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ได้ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วย มา มาดูหัวน็อตกันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสัญลักษณ์ของ Ford อะอะไหล่ของเขานะคะ ถ้าอะไหล่แท้ก็จะมีโลโก้ Ford แบบนี้แบนไปเลยจ้ะนะคะ แต้มสี แต้มสีอยู่ครบทุกจุด คุณผู้หญิงก็ดูแลรถได้ง่ายนะคะ หม้อน้ำก็ดูง่ายเห็นไหมคะ เป็นพลาสติกอย่างดีนะคะ แบบหนานะ เนี่ยเขาใช้อะไหล่แต่ละตัวคือแบบดูแลง่ายนะคะ แล้วเป็นตัว สองพันอะน้องโอมลองเคาะตรงฝาฝาครอบเครื่อง มันจะไม่เป็นแบบพลาสติกนะคะ เห็นไหม เวลาเครื่องสั่นอะมันจะไม่กระทบไม่มีเสียงให้รบกวนเลยอ่ะแล้วก็ตัวท่ออินเตอร์ค่ะเขาทำมันอย่างดีเลยเห็นไหมคะ ไม่แตกง่ายดูแลง่ายมากนะคะ ถ้าเป็นตัวก่อนๆก็จะเป็นโล้นๆแบบนี้ไป แบตเตอรี่สวยงาม แบตเตอรี่นะคะ เอ เค รับประกันให้ สาม เดือนนับตั้งแต่วันออกรถไป แต่ก่อนรับรถไปนะคะ เช็คให้ แบตไม่ตอกปีเอ่ย แบตเกินหนึ่งปีเอ่ยนะคะ เราเปลี่ยนลูกใหม่เนาะ สวยงามของน็อตฝั่งนู้นด้วยนะคะสองสองไปเลย อยากได้จุดไหนมุมไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ คือทั้งสองคันอะเอาจริงๆอะส่องมารอบคันแล้วนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ แต่ก่อนปล่อยรถหรือล้างขัดเคลือบสีนะคะ สปาภายในภายนอกให้ใหม่ ทั้งคู่นะคะ ทุกคันทุกคัน เอ เค ทุกคันเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ พี เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัว โฟร์ Wheel แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ โฟร์ อยากได้แบบสบายๆ ราคาพิเศษ ตัวนู้นเลยค่ะ เอ็กซ์ แอล ที เนาะมีทั้งสองแบบสองสไตล์ให้เลือก แต่ถ้าสองคันนี้ เฮ้ย มันนอกโจทย์ อ่า โจทย์เราเป็นอีกแบบหนึ่งอยากได้รถอะไรนะคะ ทักมา ช่วงนี้เงื่อนไขนะคะ พิเศษพิเศษร้อนกว่าอากาศก็โปรโมชั่น เอ เค Car นี่แหละค่ะ สนใจนะคะ ทักมาเลยของหน้าเพจเนาะ เราจะมีทั้งเบอร์โทรติดต่อ ไลน์ หรือว่าดูไลฟ์สดมาติดตามน้องคนนั้นพี่คนนี้นะคะ อยากให้ดูแลหรือว่าอยากพูดคุยอยากปรึกษาเคส ทักมาค่ะที่ทักมาได้เลยนะคะ ที่ไหนทำให้อกหักและเสียใจขอให้ เอ เค Car มาดูแลและซับน้ำตาให้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนเนาะแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ติดตามไว้ด้วยนะคะ เราไลฟ์สดแทบทุกวันเลยนะคะ เจอกันเวลาเดิม ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งประมาณนี้เนาะ จะพยายามไม่เลทนะคะ รักษาสุขภาพและพักผ่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ